โอ้ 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 พระองค์การ ผ่านฟ้า มา ลงลิขิตเลขยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ พากันพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวทมหาบุตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาล เปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงยาแสงมณีณสำนักสงฆ์ ไม่ใช่มงคลแห่งนี้ด้วยเธอ
สาธุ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  สาธุนะพุทเตวิสักโกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัญโยสาธุโนกาสาวันทามิพันเตกติยติสาธุเกสาโลมานะขาทันตาตะโจสาธุโนพันเตคัจฉานิสาธุนะโมตัสสะ อะโหพุทโธอะโหธัมโมอะโหสังโฆโอโนชยามะสาธุโนพันเตคัจฉานิสาธุ นะโมตัสสะ อะโหพุทโธ อะโหธัมโม อะโหสังโฆ โอโนชยามะสาธุโนพันเต คัจฉานิข้าลูกหลานทั้งหลายมาณสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงภูมิศาลเจ้าที่มเหสักหลักบ้านหลักเมืองอารยันตนส้นบนเตาข้าพเจ้ากับผมผู้เดียนชัยสร้างธุระปรยตาสุปโตโอนานะบารามาเตอร์นะโมเปธัมโมเปสังโฆเปปรยติอัตโตมะโกนะโมหัสมาริวิสา สถานที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ประกรมาตามชาวบ้านตำบลอำเภอจังหวัดปริยาเตประเทศไทยและประเทศนอกออกมากระตนทุกคนทุกท่าน อารยตาเจ้าภาพทั้งหลายปกรมาตาวที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นปรมาตันสุนมาตาวข้าพเจ้ากับผมได้มาร่วมขอให้เป็นบุญเป็นบารมีณสถานที่แห่งนี้และพวกเราท่านทั้งหลายอารมาตังพระร่างไม่ร่างทั้งหลายปรมาตาสุขเตเวสปตาภาษานี้คือภาษาธรรมอริยตะสุปตนคนก็จะไม่รู้อุริยันนามาตาสุเตวะโสปริยโตโสมการมเตนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดปริยตาสุขเตเวโสปริยโตพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดปริยตาสุขโตเปิดโชคเปิดราเปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดญาณปริยัติปตานเปิดสถานที่นะมีนะมานะจารีตีพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโรคพระหันนะจำเป็นโมบังเกิดเปิดพ้มกตายติมามาอีสาวาตุตุสวาอิจิปิเสกีกวิติเตเลกราโพนะโมพุทธายะสัมมารหังกิตังบกินิเบกิตังปริโสโสทยะปัจจยะทานังสังมิอิทีอิทีสุกโตเปิดโชคเปิดราภเปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดญาณอารมตานเปิดกิจการของลูกของหลานทั้งหลายร่างสังขารพลังไม่ร่างทั้งหลายปรมาตาสุกติดิสะปรมาติเจ้าที่เปิดพระอริยันตนส้นมันตดทั้งหมดทั้งปวงเปิดปริยันตาสุปตองอย่าให้คล้องอย่าให้คาปอปองปองปองปอปองปองสองหูสองเหรียญปริมาเตนเดนส้นนาเปิดเปิดปริยันดัมมาตาสุปโตโหโรมาโตเปิดโชคเปิดราบสามโตสองโตนะโม
สาธุโอมสาธุโอมสาธุโอม
สาธุสาธุกับทุกท่านนะครับดังปังรวยครับ